สวีดัสสวัสดีครับผม มื้อนี้สิมาขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับ หลุมนี่ละ ใกล้นี่ ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน สิไปก้นมา ใกล้ๆ เจ้าของนี่ละ เรียบร้อย เดี๋ยวไปขุดมาครับ เดี๋ยวไปขุดต้นไม้มาครับ ขุดหลุมไว้จะปลูกต้นไม้ครับผม นี่แหละครับ นี่คือต้นไม้ที่ผมจะก้นไปปลูกครับนี่ ต้นนี้ยังครับ ต้นน้อยหน่าครับ มันนี่มดก็หลายแต่ มันจะก้นได้ มดบักหลายเลย โอ้โห ลอง มดบักหลายเลย มันก็เกิดอยู่อันข้างเสา นี่ มันเกิดอยู่ข้างเสา ในสิก้นได้ พิจารณาอยู่ พิจารณา พิจารณาซ่อมมือนะ มันสิก้นเอาเลย แต่หน่อยพวกก้นมันใหญ่ขึ้นแล้วจังสิมาก้น สิได้กินมัน มันเกิดอยู่ข้างเสาเนาะ มันเกิดอยู่ข้างเสา จังบ่ครับ นี่ต้นงามบ่ งามต้นใหญ่บ่ แต่ว่ามด มดบักหลายเลย นี่สิขุดได้ อ้อมเอาแล้ว สิติดบ่ สิติดให้ผมบ่ ตอนนั้น ตอนบ่ทันเป็นต้นผมก็บ่ได้ ตอนที่แรกผมมาขุดเอาเด้ ผมก็สิคิดพ้อ แต่ต้นบักเขียบบ่ติดยาก หมดมัน ตักเอาแบงสีรถเนาะ นี่ครับ ได้แล้ว สิติดบ่ ต้นนี้อยู่ดิ ติดบ่ติดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวไปปลูกครับ นี่แหละครับ หลุมที่เราขุดไว้นั่นล่ะ เอามาลงเบิ่ง ติดบ่ติดก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง ติดบ่ติดจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งครับ แต่ผมว่ามันน่าจะติดดอก เพราะมันเป็นดินนั่นดีอยู่ นี่ ลงสีเลย ติดบ่ติดก็จั่งว่ากัน แต่ก็ปล่อยไว้หั่นมันก็บ่ได้กินคือเก่า มันอันนั้น ต้นมะเขียบมาปลูกก็มาปลูกกัน ใส่อันนั้นกันเนาะ มันก็ว่าสิใหญ่ ปลูกไปประมาณบัดใหญ่บัดทีนี้ ใหญ่สิได้กินอีหลีตัวนี้วะ เลยลองใหญ่ครับปลูก เอา เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ก็จั่งมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะติดบ่ติดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าสิติดบ่ติด นี่แหละ เขียบพันธุ์ เขียบหนังวะ เขียบหนังครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่ามันสิติดบ่ติด ก็เบิ่งครับ นี่ ต้นงามต้นใหญ่สิล่ะ ปลูกน้อยหน่า ปลูกแบบชนิดบ่มีฮากมีหยังเลย เอาแต่ฮากมาปลูกเลย มาเบิ่งกัน ลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ามันสิติดบ่ติดครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ